ยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านนี่คุณตาอันนี้คือน้องของคุณตาสิทธิ์คุณตาทวดของสิงโตอันนี้เป็นภรรยาเพิ่นคุณยายอยู่นำกัน
อืม
ครับอัน คุณตานี่คือคุณตาหยังครับ
ตาอูด
ครับคุณยายเล็กนะครับเนาะ
ครับ
ครับตอนนี้ยังอยู่บ้านปูลูคือเก่าอยู่
เฮ็ดคือเก่าละ
อยู่หน้าวัดเฮานี่ละ
เออ
ครับตาอูดจำได้ว่าเกิดมื้อใด
บ่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเรา70กว่าแล้วล่ะ
ครับกะสิน้องรุ่นตาสิทธิ์ตาสิทธิ์เรา74
เออ เออเพิ่นก็สิ72ไปสิล่ะ
71 72
อืม
ครับ แล้ววันนี้ตอนนี้อยู่บ้านนี่อยู่กับไผสองคนนี่บ่
สองเท่านั่นละ
หลานๆดิ
หลานๆก็ไปทำงานทางไกลพุ่นละเมียงนอกเมียงนาพุ่นอยู่นี่ก็มีอยู่สอง
<laughs> อยู่นี่มีอยู่สอง
เออ
อยู่นี่มีไผแหน่
มีไอ้มอดมีไอ้ลิ้ว
หมอดกับเลี้ยวไปเฮ็ดงานอยู่หนองเม็ก
เออ เฮ็ดงานนำลุงจอย
ครับเที่ยวเอาบ่ยาย
เที่ยวเอา
เที่ยวมานอนนี่อยู่
เออ
ครับ
นอนเขาก็นอนอยู่ลานพุ่นละอยู่นู่นมอง
โอ้ร้านโนนม่วงพุ่น
เออ
โอ้อันนี้ก็จะได้อยู่สองคนตายาย
เออ
ครับอันอีกสองคนอยู่ไสล่ะครับคุณยาย
อยู่อังกฤษ
อยู่อังกฤษเจกับโจ
เออ
คันสองคนนั้นเบิ่งคลิปนี่อยากบอกหยังเขา
อยากบอกก็ให้ลูกหลานหาเงินหาทองได้หลายๆให้มีความสุขความเจริญดอกล่ะ
<laughs>
<laughs> ยายเฒ่าแล้วหาเงินมาเลี้ยงตาตัว
ครับ เออ
ตากับยาย
ครับ อันละ นายกิมเนี่ยปีเพิ่นมีแผนไปสิกลับมาบ้านเฮาบ่
จากยามใดเพิ่นน่ะเพิ่นก็เปิดอัน
เปิดร้านติ
เปิดร้านอยู่พุ่นล่ะ
ครับ
เกก็เปิดร้านอันอาหารอยู่พุ่น
อืม ครับ
อีว่าโจ้ทำงานนำหัวหน้าเพิ่นล่ะนำเฒ่าแก่
อืม อัน เสียจ้อยเฮาก็ละกิจการเป็นจั่งใดนะครับกิจการไคแหน่บ่
เออ จากการเพิ่นก็ไข่อยู่เพิ่นก็เฮ็ดบ้านนอกดาวส่ง
ครับ ครับครับ
ขาย ไอ้กำอยู่นี่ก็ขายไหขายหม้อไปละ
<laughs> ครับ
<laughs>
คิดฮอดอัน พ่อตาแม่ยายคือเก่าล่ะครับก็เลยมาหาครับ
เออเออ ดีใจหลายหลานมาหาก็ได้
<laughs> บ่ได้มื้อนี้บ่ได้เตรียมหยังมาเด้ครับ
เออ บ่เป็นหยังแต่ว่าเห็นโต
ครับ
ก็ดีใจแล้วล่ะ
ครับ
ลูกหลานมาเยี่ยมมายามก็ได้
อืม
คิดฮอดคือเก่า
ครับ
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลคิดฮอดเบิดทุกคน
อืม
ให้อยู่ดีมีแห้งหาเงินหาทองได้หลายๆ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออเออ
ครับ
ให้ยายได้เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
<laughs>
ไปเรื่อยๆเถอะ
ครับ
เหี้ยยายก็ยาย สองเฒ่าคู่นำกัน
อืมอันนี้ปลูกหยังอันนี้ปลูกหยัง
ปลูกยา
ยาหยังยาเส้น
สีเขียว
โอ้สีแขวให้เอาให้มัน ติ
ช่วยไว้เลยล่ะกินข้าวก็บ่ใครได้ดอกเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ <laughs>
จำบอกหุ้งก็เฮ็ดกันไงนำไปเรื่อยๆ
ตาได้กินหยังสั่นกินประจำได้กินหยัง
ข้าวเจ้าข้าวนมกัน
ขนม
ขนมแล้วก็นม
ขนมแล้วก็นมเป็นอาหารอ่อนอืม
ซุ่มมันน้องนุ่งเขาก็ดีดี ร้านจีเจริญแง่ปู่เจ้แง่จอยแง่นั่นแหละแง่เขาก็มาให้ตลอดละ
ครับ
ดีเบิดทุกคนน้องนุ่งก็เลย
อืม
อย่างนุ่งเนี่ยอยากแง่กินมากไม่มากอะไรก็มาให้ตากับยาย ก็เลยกินน้ำกัน ก็ไข่อยู่ นายเอฟผู้อยู่พุ่นก็มีอะไรเป็นแต่แซ่บแล้วก็ฝากมาให้ ดีใจร้ายน้องนุ่งเอามาให้ก็ได้
ครับ
สมเรื่องสมเกียมาอยู่ดอก พ่อแม่ใจป้าก็ได้ ใครอยู่
อืม
ใครเห็นยังคันน้ำตาออก <laughs> มีกำลังใจขึ้นหลาย
ครับ
เจ้าอย่าบำรุงว่ะครับ
<laughs>
อีหยังนักมากจะได้ เหลือเส้นเดียวสุดท้าย
ครับ
ย่ายแข้งไว้คือหยัง
อืม
แม่มันยังว่าอยู่อันน้องนัดมากสิภาพไม่ย่ายผูกแขนให้ฉัน โอ้ยก็สิเหลือจะฝ่ายเขาเลยที่บัดนี้
<laughs> ครับ
อันนี้เขาก็รักษาเอาแล้วลูกจะเอาทิมเขาจะมันหลุดมันยังก็ใช้ถุงไว้เด้อคนสั่งวางใส่ละ
ได้ครับ ครับ ครับ ได้ครับคุณยาย
ให้ลูกให้หลานอยู่ดีไม่แห้ง
ครับผม
กลับบ้านกลับเหตุการณ์เหตุงานก็เดินทางตลอดปลอดภัยลูกละ
ครับ
ก็เท่าไรเว้ยยายก็ได้
นี่ครับนี่คุณตาคุณยายคุณตาคุณตานี่น้องน้องตาทวดของสิงโต
อ่า อืม
อันนี้คุณยายเป็นอันภรรยาเพิ่นอยู่เป็นคู่ชีวิตกันตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านปูลูคือเก่าล่ะครับ
อืม
ผมมีโอกาสได้กลับมาบ้าน
อ่า
ครับ ผมมีโอกาสได้กลับบ้านผมก็มานี่นะครับ มาหาคุณตาคุณยายที่เคารพ คิดถึง เอา จังใดมื้อนี้ก็ สิขอตัวเมื่อล่ะครับสิคุยกันอีกจักคราว สำหรับมื้อนี้ ก็สิขอลาก่อน ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ